I'm begging, begging you.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Rachan ผู้ชนะสิบทิศนะครับวันนี้อยู่ในเว็บ คิว คิว หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเอง วันนี้ก็สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด ด้วยแล้วกันนะครับวันพฤหัสบดีนะวันนี้เวลาตอนนี้ สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับก็เป็นการมาเล่นในส่วนของ Challenge นะครับเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะ ตอนแรกว่าจะทำเมื่อคืนนะครับมันดึกไปก็เลยคิดว่าไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็นการอ่านแบบง่วงๆนะก็เลยคิดว่าเอาตอนที่เราพร้อมดีกว่านะครับ อ่ะก็ถือว่ารอห้องอยู่พักหนึ่งเลยนะครับกว่าจะเลือกห้องเข้ามาเล่นได้เนี่ย ใครเล่นเวลานี้อยู่ต้องระวังนะส่วนมากห้องมันออกไปทางลากมังกรเลยนะครับต้องระวัง ดังนั้นก็พยายามใจเย็นๆอย่างที่บอกนะครับว่า ประตูด่านแรกหรือว่ากุญแจดอกสำคัญของเราจริงๆเนี่ยมันตั้งแต่การเลือกห้องเลยนะ ถ้าเราเลือกห้องได้โอกาสเป็นกำไรเนี่ย มันก็จะตามมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นมาดูกันหน่อยแล้วกันว่าวันนี้เราจะ ขับเคลื่อนไปได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับกำไรนะ ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าเห็นยอดแล้วมันรู้สึก อิ่มอกอิ่มใจ เพราะเราเดินทางมาได้ไกลพอสมควรนะครับ นะลองดูนะฮะโยนหินถามทางกันหน่อย ซึ่งตอนเนี้ยภาวนาอย่างเดียวเลยนะครับอย่าเพิ่งลากอีกนะฮะให้มันเป็นปิงปองเนี่ยมันจะง่าย โอเค โอเคโอ้ยได้คู่ด้วยนะครับคู่สามมาอ่ะมาเลย ไม้แรกต้อนรับนะครับต้อนรับเราได้ดีมาก อ่ะถือว่า ถือว่าเป็นงานนะถือว่ารู้จังหวะกันอยู่นะครับอ่ะ ตอนนี้ก็หวังว่าให้มันเป็นปิงปองน่ะจะดีมาก ไปกันต่อนะผมจะไปเป็นส่วนของปิงปองนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับค่อยๆเล่นกันไป ซึ่งจริงๆไลน์เนี่ยต้องบอกว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบนะครับสิ่งที่เรากำลังเล่นกันอยู่หรือว่าวิเคราะห์กันอยู่เนี่ย มันเป็นความเขาเรียกว่าเป็นเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ความเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องต้องพยายามแบบว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย โอ้โหโดนเลยไม้นี้ สรุปว่ามันลากลงมา จริงๆมันอิงได้นะครับไม้นี้เดี๋ยวเราลองอิงดูไหม ผมว่าโอกาสอิงมีนะลายสามสามเนี่ย น่าจะสามารถอิงได้นะครับแต่มันก็ห้าสิบห้าสิบนะ แค่ลองดูแล้วกันมา อ่ะทบสู้นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทบแล้วลองดูหน่อย จะมาให้เราหรือเปล่านะฮะสำหรับลายอิง ซึ่งตอนนี้กำไรผมแบบว่า ไปไกลมากนะก็มีบางส่วนบอกว่าให้ให้ถอนแล้วก็เริ่มใหม่ได้เลยแต่อีกบางส่วนก็บอกว่าลองไหลไปถึงเลขห้าดูหน่อยไหมอะไรเงี้ย จริงๆมันสองจิตสองใจเหมือนกันนะ ต้องดูสถานการณ์ โอ้โหโดนนะครับ สรุปว่ามันไม่อิงนะครับมันตัดตัดกันมาแบบนี้คือมันจะเป็นปิงปองอีกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะทบแล้วกันนะครับมา อ่ะทบสองนะ อืม กดดันเลยไม้นี้นะครับ เจอไม้นี้เข้าไปนี่กดดันอีกแล้วนะ ใครเล่นเวลานี้อยู่มาทักทายกันได้นะครับ เสียวๆนะ เปิดมาห้า ห้ากับห้าอ่ะอุ้ยเราเก้าโอเคไหม โอเค โอเคครับโอเค อ่ะสรุปว่าไม้นี้นะครับเป็นของเราโอ้ยตื่นเต้น ดีว่ายังกลับมาได้นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่สามแปดแล้วเอาดิ โอ้โหคือผมมองไงผมก็ภูมิใจนะภูมิใจในแบบว่า สิ่งที่เราทำมาได้ขนาดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกัน หลักๆเนี่ยกว่าจะรอดไปได้แต่ละวันเนี่ยมันคือเรื่องวินัยเรื่องอารมณ์นะครับสติ หลายๆอย่างมันต้องมารวมกันอะ คือบางทีในวันที่เราโดนเนี่ยเราก็ต้องไม่หัวร้อนด้วยนะครับมันถึงจะแบบว่าเอาอยู่นะถ้าบางทีเราโดนแล้วเราหัวร้อนเนี่ยมันจะเท่ากับว่าเราตามเกมแล้วนะพอตามเกมเกิดอะไรขึ้นเกิดการเล่นที่แบบว่า อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากมาย มันก็จะเสี่ยงไปนะครับ โอเค อ่ะ โอ้ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าดูตาม ตามแบบเนี่ย ซึ่งตอนเนี้ยรูปแบบนะครับต้องบอกว่ารูปแบบเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่น่า น่าน่าจะพอเล่นได้ ในส่วนของลายนี้นะ ถ้าดูจริงๆเนี่ยผมว่าไปได้ต่อ อ่าลองดูนะครับลองดู ซึ่งมันดูมันดูนอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะครับหมายถึงลายนะเพราะรูปแบบมันบังคับให้เราเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่าตามทริคที่เราอ่าได้ได้เล่นมาโดยตลอด ผมว่ามันก็ยังช่วยได้เยอะนะ สำหรับอ่าเรื่องรูปแบบรูปแบบนะรูปแบบลายสามเนี่ย แล้วก็บวกกับความเข้าใจของเรา มาไม่มา อ่าโอเค ยังมาต่อเนื่องอยู่นะครับตอนนี้ ลากมาทั้งหมดสี่ไม้ติดๆนะครับปิงปองก็ ถือว่าไม่ได้เกินคาดอะไรมากมาย แต่หลังจากไม้ที่ห้าไปนี่แหละเราต้องระวังแหละโอกาสที่มันจะลากลงเนี่ยมันมีแน่นอน ดังนั้นต้องพยายามใจเย็นๆนะครับ คำว่าใจเย็นเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า อ่าต้องอะไรมากมายนะแค่พยายามถ้าโดนมาเนี่ยต้องต้องรับมือได้นะครับ อ่ะโอเค มาลุ้นมาดูกันต่อนะครับจังหวะนี้จะเป็นยังไง แจ็ค หก หนึ่ง โอ้โหเราไม่มีแต้ม เอาอีกแล้วสี่ห้าอ่ะมาหกเจ็ดแปดโอ้โหเราสอง โดนเลยเนี่ยเห็นไหมมันไล่อีกแล้วนะครับตอนนี้ ตัดจริงๆด้วยนะตัดในไม้ที่ห้านะครับ จริงๆมันก็เพียงแค่การวิเคราะห์นะเราก็ไม่ได้แบบฟันธงนะว่ามันจะตัดจริงๆถ้ารู้ผมก็คงลงดักละ อ่ะจริงปะล่ะดังนั้นเนี่ยการเล่นล่ะเราต้องมองให้มันเป็นสองมุมตลอดนะครับว่า ถ้าเกิดได้โอเคเราได้แต่ถ้าเกิดเสียล่ะเราต้องรับมือยังไง มันต้องอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ในจังหวะที่มันยากเนี่ยยากมากๆถ้ามันขึ้นไม่ได้จริงๆเนี่ยเราลองถอยดูก่อนลองพักดูก่อนไหมอะไรเงี้ยผมว่าช่วยได้เยอะ จริงๆนะบางทีเนี่ยแค่พักแล้วก็ปรับรออารมณ์เย็นลงแล้วเราลองมาเล่นใหม่ บรรยากาศเปลี่ยนเลยนะ จากที่แบบว่า หัวร้อนๆอยู่เนี่ยเย็นลงเลยลองลองปรับวิธีการเล่นดูเนี่ย โอ้โหเจ็ด โดนแน่เลย โอ้โห เก้านะครับรอดโอเค reset ไปหนึ่งรอบโอ้รอดได้ไงเนี่ยตอนแรกก็โดนแน่ๆเลยนะฮะสรุปว่ารอดนะ ก็ยังตัดกลับมาจริงๆนะฮะ ตัดกลับมาให้เราอยู่นะครับ อ่ะถ้ามาแบบนี้ก็ไปต่อ จริงๆแอบแอบหวังนะเนี่ยแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า แอบแอบหวังอยู่เหมือนกันนะ เลขสี่เนี่ย <laughs> แต่ขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ขึ้นก็ขึ้นวันหลังแทนอย่างเงี้ยหมายถึงว่าถ้ามันขึ้นไปไม่ได้วันนี้ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับคือรอคอยจังหวะเนี่ยเล่นใหม่ขึ้นใหม่ก็ได้นะไม่เป็นไรอยู่ที่เราเองจะรับมือยังไงนะครับ คู่มาอีกแล้วนะ โอ้โห เท่าไหร่เจ็ดสวยโก้งโอเค เขาจั่วแปดนะครับอ่ะ เห็นป่ะมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับตาม step นะไม่ต้องรีบร้อนยิ่งการเล่นกำไรสะสมเนี่ยยิ่งต้องใจเย็นคูณสองนะครับ จะแตกต่างแล้วก็จะมีความยากกว่ากำไรรายวันแน่นอน ดังนั้นเนี่ยต้องมีสติ ได้มากได้น้อยนะครับไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมาเพื่ออะไร มาเพื่อลงทุนหรือว่ามาเล่นเพื่อความสะใจนะครับเราต้องรู้ตัวเองแล้วก็ต้องถามตัวเองให้ได้ด้วยถ้าเรามาเพื่อความสะใจโอเค เราจะวัดดวงกับมันไปเลยแต่ผมบอกเลยนะว่าสิ่งที่ตามมาแน่นอนว่ามันไม่ใช่ผลดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเล่นเพื่อการลงทุนเนี่ยเล่นค่อยๆเล่นปั้นไปเล่นเล็กน้อยๆเก็บสะสมกันไปเนี่ย เราจะเห็นจริงๆว่ามันมีผลนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญคือ mindset ของเราเราคิดแบบไหนเราทำแบบนั้น ถ้าเราคิดโอเครอบคอบเราก็จะออกมาในในสิ่งที่มันรอบคอบโอ้โหยังได้อยู่นะ อ่ะระหว่างเล่นไปบ่นไปครับคือเราไม่ได้มาสอนนะเราแค่อยากจะมาแนะนำนะผมไม่อยากแค่แนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าทำแบบเนี้ยมันจะปลอดภัยแล้วก็ดีกว่าไหมแค่นี้เอง สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดเราเลย อ่ะตอนนี้ผมรู้สึกว่าใกล้นะใกล้ความหวังผมละ อีกนิดนึงนะจะลองดูไหม เอาให้มันถึงโอ้ยถึงแล้วดิตอนแรกคิดว่าจะไม่ถึงนะครับเงินมันเพิ่งดีดขึ้นมา <laughs> เอ้าสรุปว่าถึงแล้วนะครับถึงเลขสี่แล้วตอนนี้ ทำไปเล่นไปนะครับโอ้โห อ่ะพอนะถือว่าเป็นเลขที่สวยนะครับจริงๆผมแค่ตั้งเป้าในใจเล็กๆนะครับถ้ามันถึงเลขสี่เนี่ยเราจะพอละสำหรับวันนี้นะครับสุดท้ายมันก็ถึงจริงๆเนี่ย อันนี้คือเป้าหมายนะครับเราไม่ได้เล่นเพื่อเอาสะใจแล้วก็ ไม่ได้โลภอะไรมากมายก็ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเดินวันละนิดวันละหน่อยขอแค่มันขยับก็พอนะครับอย่างน้อยๆมันไม่ได้อยู่กับที่ไง มันขยับขึ้นไปเล็กน้อยๆสะสมกันไปสุดท้ายปลายทางเนี่ยสวยแน่นอน อ่ะอ๋ออย่างนึงลืมเลยนะครับช่องนะฝากกดติดตามอีกแล้วนะสำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องใหม่นะก็จริงๆมันเป็นช่องที่ ที่จะลงสำรองอะไรเพราะว่าช่อง ช่องที่แล้วเนี่ย <laughs> อาจจะต้องงดลงชั่วคราวนะครับไม่สามารถลงได้ดังนั้นก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยกันนะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม